สวัสดีเคนนี่นายเห็นเวนส์เดย์ไหม บางทีอาจอยู่ในโลงศพก็ได้นะ ใช่แล้วฉันอยู่นี่ อ้าเวนส์เดย์ เกิดอะไรขึ้นแล้วปืนของพวกเธอล่ะ ของฉันพร้อมเสมอ เอ๊ะเคนนี่นั่นมันคืออะไรอะ นี่คือปืนของฉันเองมันเล็กแต่ว่าฉันชอบนะ ฉันสามารถจัดการพวกเธอได้ โอ้โหพลังรุนแรงมากเอ้ย เอาล่ะพวกเธออยู่ในชั้นอาหารขนาดใหญ่กลางและเล็กตอนนี้ก็ไปดูกันเลยร็อกซี่ได้โค้กขวดเล็กแต่มันดูอร่อยนะ ส่วนเวนส์เดย์ได้ขวดที่ใหญ่กว่า และใหญ่ที่สุดก็คือของเคนนี่ ต้องอย่างนี้สิ อะไรกันฉันได้ขวดเล็กจะเดียวนี่นะ เออไม่เป็นไรยังไงมันก็อร่อยอยู่ดีเพราะมันคือโค้ก โอ้โหไม่ใช่แค่น้ำอัดลมธรรมดามันคือฮันนี่เจลลี่หวานหวานเจ๋งไปเลย โอ้ ฉันออกไม่ได้อะ แล้วเข้าสิลุด ให้ตายมันติดอยู่ในลิ้นฉันนะเออเออ อะไรกันเนี่ย ทำไม่ได้เลย เอ้ย โอ้ร็อกซี่ฉันคาดหวังอะไรจากเธอไม่ได้จริงๆช่างเถอะได้เวลาที่ฉันต้องชิมฮันนี่เจลลี่ของฉันแล้ว แต่ว่าการบีบมันออกมาไม่ง่ายเลย ติงมาช่วยฉันทีเดี๋ยวนี้ แกต้องใช้มือบีบเจลลี่ออกมานะทำได้ไหม เร็วเข้า เก่งมากเธอทำได้จริงๆมันได้ผล โอ้ใช่อร่อยมากเลยอร่อยจนน่าขนลุก ติงหยุดขยับขวดได้ไหม เกิดอะไรขึ้นกับแกเนี่ย อ๋อแกติดอยู่ ก็ได้เดี๋ยวฉันช่วยแกออกมาเองต้องดึงแรงๆเท่านั้น โอ้ โอ้ยฉันไม่เป็นไรเอาขวดออกไปได้แล้ว โอ้ไม่นะ เอ้ย เมื่อกี้มันคืออะไรอะ อ้าวช่วยด้วยออกไปนะ เอ้ยน่าขยะแขยง อย่าเข้ามาใกล้ฉัน น่าสงสารติงอะ ตอนนี้ก็ได้เวลาขวดมากๆของฉันแล้ว แล้วเข้าออกมาสิ ใช่สำเร็จ ในนี้มีของอร่อยเยอะมากเลย แล้วจะออกมาได้ยังไงมันแข็งมาก ฉันต้องคิดอะไรสักอย่างแล้วอืมเออ ฉันเป็นผู้ชายฉันต้องจัดการกับคนนี้อย่างผู้ชายมาดแมน เฮ้ยอะไรกันเนี่ยมันนี่เลย เคนนี่นายทำอะไรอะ ฉันไม่คิดนายจะกินอะไรนะถ้าทำแบบนี้อะให้ฉันช่วยดีกว่า มาบีบขวดด้วยกันนะ มันต้องออกมาแน่นอน อืม โอ้ขนมอร่อยจังเลยฉันชอบฉันได้แค่ขวดเล็กแต่เขาได้ใหญ่กว่าร้อยเท่าแน่เอ๊ะนี่มันของฉันนะร็อกซี่ไม่ยุติธรรมอะ มันเป็นของฉัน พวกนี้เด็กจริงๆเดี๋ยวฉันต้องยุติการทะเลาะของพวกเขาด้วยการแบ่งขวดด้วยดาบของฉันตอนนี้ก็กินให้อร่อยนะอย่างละครึ่งนะ <gasps> ขอบคุณนะเวนส์เดย์ ไม่อย่างนั้นเคนนี่กับร็อกซี่ต้องฆ่ากันตายเพราะคนนี้แน่นอน นี่มันอร่อยจังเลย ฉันเสียใจที่ช่วยพวกนั้นน่ะ ต้องอย่างนี้สิ มันคือมัชเมลโล่ เวนส์เดย์เราแทบมองไม่เห็นเธอแน่แล้วเคนนี่ได้ที่เล็กกว่า มันก็น่ากินเหมือนกันนะ ส่วนร็อกซี่ได้ขนาดที่เล็กที่สุดอีกครั้ง ไม่เป็นไรนะร็อกซี่ไม่ต้องเสียใจ ฉันไม่เสียใจเลย มันก็อร่อยอยู่ดีล่ะ อะไรกันหมดแล้วเหรอ ส่วนฉันได้เวลาเริ่มแล้ว เอ้ยใครทำอะไรเนี่ย เวนส์เดย์ถ้ามันโดนฉันล่ะโทษทีฉันยิงพลาดนะ ขอให้เป็นอย่างนั้นเถอะ โอ้กลิ่นอะไรน่ากินจังเลย ต้องรีบดับไฟก่อน ตอนนี้ก็เอาลูกศรออกไป ช่างเถอะกินแบบนี้ก็ได้ ต้องอย่างนี้สิ อร่อยจังเลย แน่นอนฉันอยากกินมากกว่านี้ ต้องเอาลูกศรออกไป ใช่แล้ว มีมัชเมลโล่ติดอยู่เยอะ เวนส์เดย์ต้องการไหม นายเก็บไว้เป็นที่ระลึกเถอะนะ ฉันมีสิ่งที่น่าสนใจมากกว่าลูกศรเพลิงนะ นี่มันที่พ่นไฟนี่ พ่นเลย แต่มันทำได้สำเร็จนะ โอ้เวนส์เดย์แรงมากเลย มันดูน่ากินสุดๆ รีบมาลองกันเถอะ กลิ่นหอมมาก ได้เวลาชิมกันแล้ว ใช่ อร่อยลงตัวสุดๆ บอกในคอมเมนต์หน่อยสิ ว่าเธอเคยลองมัชเมลโล่เผาแบบนี้ไหม หรือเธอชอบแบบธรรมดามากกว่าล่ะ บอกมาด้วยนะ เดี๋ยวฉันกับติงจะไปอ่านที่หลัง ยำยำยำเฮ้ยใครอนุญาตให้พวกเธอเนี่ย นี่มันคือมัชเมลโล่ของฉันนะ พวกเธอถอยห่างจากมัชเมลโล่ดีกว่านะ ไม่งั้นเวนส์เดย์เผาพวกเธอแน่ ความอดทนของฉันหมดลงแล้ว หนึ่ง สอง ค่อยยังชั่ว อยู่ห่างๆจากขนมของฉัน โอ้โห ไข่งั้นเหรอ น่าสนใจ สาวๆได้อะไรกัน อ๋อล่ะ ร็อกซี่ได้ไข่ที่ใหญ่กว่า และเวนส์เดย์มันใหญ่มาก ไม่รู้มาก่อนมีแบบนี้ด้วยนะ แล้วพวกเธอจะทำยังไงกับมันล่ะ ฉันคิดว่าไข่ของฉันมันเล็กมาก ฉันสามารถปรุงมันได้อย่างง่ายดาย เราจะเผามันให้ทั่วทุกทางแบบนี้ พร้อมแล้ว โอ้ย ร้อนจังเลย โอ้ย โอ้ย ฉันทำมันแตก โอ้ ข้างในมีไข่ดาวเล็กๆอยู่ด้วย หยิบมาใส่จาน แล้วก็รองกัน เอาล่ะ ได้เวลาแล้ว ฉันมีส้อมด้วย ดูสิมันน่ารักแค่ไหน อืม อร่อยสุดๆ ร็อกซี่ กินต่อได้แล้ว นี่เป็นไข่ที่สวยที่สุดเลยเห็นป่ะ มันทั้งน่ารักแล้วก็เจ๋งมาก ดูหมวกที่ฉันใส่ให้สิ ฉันเรียกมันว่าซินดี้ โอ้เกิดอะไรขึ้นน่ะ มีอะไรอยู่ข้างในจริงๆงั้นเหรอ เอาล่ะ ตอนนี้มาดูกัน โอ้ต้องอย่างนี้สิ ลูกเจี๊ยบตัวน้อย ฉันจะเป็นแม่ของเธอนะ เฮ้ยซินดี้จะไปไหนอะ ติง แกต้องช่วยฉัน ไปเอาไก่ตัวนั้นมานะ เยี่ยมมาก โอ้ทำไมมันกลายเป็นสองตัวล่ะ ติงจับพวกมัน มันมาเยอะขึ้นเรื่อยๆเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ยช่างเถอะ เลิกยุ่งกับพวกมันดีกว่านะ ตอนนี้มาจัดการไข่ใบยักษ์ของฉันกัน ฉันคิดว่าต้องมีไข่อยู่ข้างในแน่ๆแต่เปลือกมันหนามาก ต้องเลื่อยด้วยเลื่อยไฟฟ้า มันไม่ได้ผลมาใช้ค้อนแล้วกัน ไม่มีรอยเลยเหรอ แล้วถ้าระเบิดไดนาไมต์ล่ะ ไม่มีใครสามารถต้านทานมันได้ ใช่ มันได้ผล แต่ว่าฉันไม่ชอบไข่ดาวเล็กๆ ฉันอยากได้มังกรมากกว่า หมดเวลาสนุกแล้วสิ กดติดตามช่องของเรานะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน หากเธอชอบตอนนี้ก็กดไลค์ และกดแชร์มันกับเพื่อนๆของเธอ และบอกพวกเราได้ในคอมเมนต์นะว่าอาหารแบบไหนเธออยากขยายมันให้ใหญ่เป็นพันเท่านะ แล้วเจอกันใหม่นะ บาย